Positive Affirmation ฟัง สิบห้า นาทีในตอนเช้า พูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ คำพูดทรงพลังนี้ทำให้คุณมีความสุข ความสงบในจิตใจ วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ ฉันหายใจเข้าเพื่อดึงดูดความสุข ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันหายใจออกเอาความเครียดออกไป ฉันหายใจออกเอาความกลัว ความกังวลสับสนออกไป ฉันจัดการทุกอย่างได้ด้วยความสงบ ฉันใช้ความสุขเป็นที่ตั้ง ฉันสงบสุขกับตัวเอง จิตใจของฉันสงบ ฉันมีความสุขกับตัวเองอย่างแท้จริง ความสงบเป็นสภาวะที่มีพลังสูงสุดของฉัน ความสงบทำให้ฉันตัดสินใจอย่างถูกต้อง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความสงบสุข ความสงบสุขอยู่กับฉันเสมอ ทุกช่วงเวลาฉันเลือกความสุข ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับอดีต ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความยินดี ชีวิตฉันสว่างขึ้น เปล่งประกายมากขึ้น ชีวิตของฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันสง่างามและสวยงามที่สุด จิตใจของฉันสว่างสดใส จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความทรงพลัง ความสุขไหลผ่านตัวฉันทุกวัน ความสงบสุขอยู่ในตัวฉันแล้ว ทุกการหายใจเข้า ฉันดึงดูดความสุข ความร่ำรวย ความสำเร็จ ทุกการหายใจออก ฉันผ่อนคลายความตึงเครียดออกไป ทุกครั้งที่ฉันได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่ ฉันสงบสุข ความสุขคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่สงบสุข ฉันควบคุมความสงบในตัวฉัน ทุกลมหายใจเติมเต็มชีวิตฉัน ฉันจัดการทุกอย่างได้อย่างดีที่สุด ฉันเต็มไปด้วยความสุข ฉันเปล่งประกายด้วยความสงบและความรัก ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดไป ความสงบทำให้ฉันแข็งแกร่ง ทุกส่วนในร่างกายฉันทรงพลัง ทุกส่วนในชีวิตฉันแข็งแกร่ง ทุกลมหายใจต่อจากนี้ ฉันสงบสุขและแข็งแกร่ง ฉันทรงพลังอย่างไร้ขีดจำกัด ความสุขของฉันไม่มีขีดจำกัด นี่คือสิทธิตามธรรมชาติของฉันที่จะสุข สงบสุข และร่ำรวย ความสุขคือธรรมชาติของฉัน ความสุขเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลแห่งความสุข ฉันมีความสุขไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเต็มไปด้วยความสุขของชีวิต ความสงบสุขคือของขวัญของฉัน ฉันสงบสุขกับทุกเรื่องจริงๆ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความวิเศษในทุกวันคือฉันมีความสุข ฉันเติบโตในสวนแห่งความสุข ความสงบสุขของฉันเป็นแสงสว่างที่ดีให้กับผู้อื่น ฉันสงบ มั่นคง และเต็มที่ ความสุขที่สมบูรณ์คือเพื่อนรักของฉัน ความสุขเป็นผู้นำทางชีวิตฉัน ฉันรักความสุข ฉันรู้สึกดีและรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ฉันซาบซึ้งทุกสิ่งและขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันเป็นคนที่เหลือเฟือและมีความสุข ฉันมีทุกอย่างเหลือเฟือเพียงพอ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการในตัวฉัน ฉันไว้วางใจในผลลัพธ์ของฉัน ฉันมีความสุข วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ ฉันหายใจเข้าเพื่อดึงดูดความสุข ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันหายใจออกเอาความเครียดออกไป ฉันหายใจออกเอาความกลัว ความกังวลสับสนออกไป ฉันจัดการทุกอย่างได้ด้วยความสงบ ฉันใช้ความสุขเป็นที่ตั้ง ฉันสงบสุขกับตัวเอง จิตใจของฉันสงบ ฉันมีความสุขกับตัวเองอย่างแท้จริง ความสงบเป็นสภาวะที่มีพลังสูงสุดของฉัน ความสงบทำให้ฉันตัดสินใจอย่างถูกต้อง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความสงบสุข ความสงบสุขอยู่กับฉันเสมอ ทุกช่วงเวลาฉันเลือกความสุข ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับอดีต ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความยินดี ชีวิตฉันสว่างขึ้น เปล่งประกายมากขึ้น ชีวิตของฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันสง่างามและสวยงามที่สุด จิตใจของฉันสว่างสดใส จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความทรงพลัง ความสุขไหลผ่านตัวฉันทุกวัน ความสงบสุขอยู่ในตัวฉันแล้ว ทุกการหายใจเข้า ฉันดึงดูดความสุข ความร่ำรวย ความสำเร็จ ทุกการหายใจออก ฉันผ่อนคลายความตึงเครียดออกไป ทุกครั้งที่ฉันได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่ ฉันสงบสุข ความสุขคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่สงบสุข ฉันควบคุมความสงบในตัวฉัน ทุกลมหายใจเติมเต็มชีวิตฉัน ฉันจัดการทุกอย่างได้อย่างดีที่สุด ฉันเต็มไปด้วยความสุข ฉันเปล่งประกายด้วยความสงบและความรัก ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดไป ความสงบทำให้ฉันแข็งแกร่ง ทุกส่วนในร่างกายฉันทรงพลัง ทุกส่วนในชีวิตฉันแข็งแกร่ง ทุกลมหายใจต่อจากนี้ ฉันสงบสุขและแข็งแกร่ง ฉันทรงพลังอย่างไร้ขีดจำกัด ความสุขของฉันไม่มีขีดจำกัด นี่คือสิทธิตามธรรมชาติของฉันที่จะสุข สงบสุข และร่ำรวย ความสุขคือธรรมชาติของฉัน ความสุขเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลแห่งความสุข ฉันมีความสุขไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเต็มไปด้วยความสุขของชีวิต ความสงบสุขคือของขวัญของฉัน ฉันสงบสุขกับทุกเรื่องจริงๆ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความวิเศษในทุกวันคือฉันมีความสุข ฉันเติบโตในสวนแห่งความสุข ความสงบสุขของฉันเป็นแสงสว่างที่ดีให้กับผู้อื่น ฉันสงบ มั่นคง และเต็มที่ ความสุขที่สมบูรณ์คือเพื่อนรักของฉัน ความสุขเป็นผู้นำทางชีวิตฉัน ฉันรักความสุข ฉันรู้สึกดีและรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ฉันซาบซึ้งทุกสิ่งและขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันเป็นคนที่เหลือเฟือและมีความสุข ฉันมีทุกอย่างเหลือเฟือเพียงพอ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการในตัวฉัน ฉันไว้วางใจในผลลัพธ์ของฉัน ฉันมีความสุข วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ ฉันหายใจเข้าเพื่อดึงดูดความสุข ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันหายใจออกเอาความเครียดออกไป ฉันหายใจออกเอาความกลัว ความกังวลสับสนออกไป ฉันจัดการทุกอย่างได้ด้วยความสงบ ฉันใช้ความสุขเป็นที่ตั้ง ฉันสงบสุขกับตัวเอง จิตใจของฉันสงบ ฉันมีความสุขกับตัวเองอย่างแท้จริง ความสงบเป็นสภาวะที่มีพลังสูงสุดของฉัน ความสงบทำให้ฉันตัดสินใจอย่างถูกต้อง ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความสงบสุข ความสงบสุขอยู่กับฉันเสมอ ทุกช่วงเวลาฉันเลือกความสุข ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับอดีต ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความยินดี ชีวิตฉันสว่างขึ้น เปล่งประกายมากขึ้น